สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาต่อจากคลิปที่แล้ว วันนี้จะมาต่อในส่วนของภายใน อ่ะ MU X Active แต่งแบบ RS ของแต่ง 200,000 จัดโปรโมชั่นยังไม่ถูกเหมือนกัน อยากรู้ว่าของแต่งชิ้นไหนราคาเท่าไหร่ทักมาถามได้ไมเคิลอีซูซุ 061-546-3646 ก่อนชมฝากกดติดตามไว้ก่อนเลย ก่อนที่จะเข้าไปดูภายใน ติดในส่วนของภายนอกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวนี้กันศาสตร์จะมีลักษณะแปลกกว่าชาวบ้านนิดนึงเพราะว่าอันนี้ผมเบิกของแท้มาใส่ทำไมถึงเลือกเบิกของแท้มาใส่ เนื่องจากของแท้มีในส่วนของตัวกิ๊บล็อก ที่อยู่ด้านใน 3M อย่างเดียวไม่พอไหม มีกิ๊บล็อกด้วยอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ติดของแท้เนี่ยกันศาสตร์จะไม่มีการหลุด ราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะในส่วนของกันศาสตร์ตัวนี้ เบิกของแท้ไม่มีเขินแน่นอนสำหรับตัวนี้อ่ะไปชมในส่วนของภายในกันเลย ภายในคันนี้ MU X Active นะครับ เดิมๆเป็นเบาะผ้านี่ เปลี่ยนเป็นเบาะหนัง <laughs> มีโลโก้ RS ด้วยนี่เบาะ Active จริงๆวะเนี่ย เป็นเบาะหนัง สีดำได้สีเขียว เหมือนกับตัว RS ทำเท่าที่จะทำได้ ไม่เหมือน 100% หรอกแต่แค่นี้เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว หนังเป็นหนังไมโครโอ้โหนิ่ม นิ่มจัดเลย นิ่มจัดเลยการเย็บลายเบาะเห็นไหม เหมือนกันดีโลโก้ยังเหมือน นะครับ อันนี้เป็นการถอด หนังเดิมออกก็คือเป็นที่เป็นผ้าแล้วก็เอาไปหุ้มแบบเต็มระบบนะครับขึ้นทรงรูปใช้ เนื้อหนังที่ดีมีการเจาะรูที่หนังด้วยแกะให้เหมือนกับตัวท็อปมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ลองไปหาดูในส่วนของการ ทำผมมีลงคลิปไว้บ้างแล้วแหละนะครับตัวนี้เลือกใช้เป็นแบบตัว RS เลยสีดำ ได้สีเขียวแล้วก็มีได้สีขาวเป็นตัวตัด นะครับ พวงมาลัยนี่ เดิมๆมันจะเป็นยูรีเทนธรรมดานะ ผมก็เอาไปหุ้มหนังด้วย เห็นไหมผมเอาไปหุ้มหนังให้เดินได้เป็นสีเขียว ให้มันเข้ากับเบาะครับ ให้มันเข้ากับเบาะ ก็เลยดูสวยเลยเห็นไหม เข้ากันเลย ตัว RS ไม่มีนะครับแบบเนี้ยพวงมาลัย เดินได้เขียวแบบนี้ไม่มีนะ ต้องทำเองนะครับแผงประตูด้านข้างนี่ เห็นไหม อ่ะ ครอบสวิตช์เปลี่ยนเป็นดำเงานะครับ เปลี่ยนเป็นดำเงา ปกติเป็นดำด้านนะแล้วก็ไม่มีพับ กระจกไฟฟ้าแต่นี้ติดกระจกพับไฟฟ้าไปปุ๊บ เปลี่ยนสวิตช์ครอบสวิตช์เป็นดำเงาด้วยมันก็จะมีปุ่ม พับไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมานะครับ เบาะ สีดำ แบบ RS พวงมาลัยหุ้มหนัง ได้สีเขียวแบบ RS แล้วก็ ใส่เป็นพรมเข้ารูป ตั้งคัน เป็นสีดำได้สีขาว ลักษณะแบบนี้ หรือว่าสีดำได้สีครีม จริงๆอยากได้ดำให้เป็นแบบเขียว ทั้งคันนะ แต่ว่า ดูมันจะเกินกันไปหน่อย ก็เลยเลือกเป็นดำสีขาวนี่แหละ มันจะได้ดูแลง่าย แล้วก็ดูสวยด้วยสำหรับ โดยส่วนตัวผมก็เป็นคนเลือกของแต่งเอง ก็เลยเลือกมาเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมานิดนึง พวงมาลัยลักษณะใหม่ก็ดูสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะในเรื่องของรูปทรงแอร์แบ็กมันดูกระชับขึ้นนะครับ ผมเปลี่ยนปุ่ม multifunction นะครับ อันนี้เบิกมาคู่เลย ซึ่งปกติมีเฉพาะฝั่งควบคุมเครื่องเสียงใช่ไหม ผมจะเบิกไอตัวที่มีทั้งสองฝั่งอะมาใส่แล้วเอาอันเดิมออก ติดในเรื่องของ ระบบ <coughs> ฝั่งเนี้ย ตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับ ควบคุมระบบ cruise control แล้วก็เรือนไมล์นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นในส่วนของระบบควบคุมเครื่องเสียง แต่ cruise control เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยยังเปิดไม่ได้เนื่องจากระบบเป็นระบบใหม่ทั้งหมด ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยสามารถติดปุ่มแล้วเปิดระบบใช้งาน cruise control ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่ เรือนไมล์ อยากให้ดู เรือนไมล์อะไรเนาะ Active เป็นแบบนี้จริงเหรอ ไม่จริงนะครับ Active ไม่เป็นแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูเรือนไมล์นะครับ ขอพาไปดูในส่วนของ กุญแจก่อน กุญแจไม่มีแล้วนะครับ รูกุญแจไม่มี ปกติถ้าเป็นเดิมๆจะมีรูกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับ ผมทำการติดในส่วนของการ ติดปุ่ม push start ไปนี่ ปุ่ม push start ที่สำคัญปุ่ม push start เนี่ยผม เขาติดตามมาตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าผมเบิก มือเปิดที่เป็นของตัวท็อปมาใส่ด้วย ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับ เพื่อให้เหมือนกับตัว Elegant ให้เหมือนกับตัว Ultimate ให้เหมือนกับตัว RS มีปุ่มดำๆสำหรับการเปิดปิดนะครับ อันนี้ผมเบิกมาใส่ด้วย และที่สำคัญผมเบิก ในส่วนของปุ่ม push start เนี่ย ของตัวแท้มาใส่นะ นี่ แท้ต้องเป็นสีแบบนี้นะครับ เวลากดเหยียบสตาร์ทปุ๊บ ไฟเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือปุ่มแท้นะครับ แต่ระบบ push start ทั้งระบบไม่ใช่แท้จากโรงงานนะครับ อันนี้ต้องแจ้งก่อนเป็นของซัพพลายเออร์ แต่ผมเลือก ระบบ push start ที่ดีที่สุด เท่าที่จะดีได้แล้วแหละ นะครับ ติดในให้รถกับน้าผมคันนี้ ซึ่งกุญแจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม นี่ผมใส่เคสของเป็ดไปเนาะ มันก็เป็นกุญแจจากกุญแจ กดรีโมทธรรมดานะครับ เพื่อปลดล็อกรถอะไรเงี้ย ก็เป็นกุญแจ push start เหมือนตัวท็อปเลย กุญแจ push start เนี่ยให้มา2ดอกนะครับ ก็ <coughs> สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทได้ แล้วก็ดับเครื่องยนต์ด้วยรีโมทได้นะครับ ลองดูสิ ดับได้ไหม นะดับได้เห็นไหม กดง่ายๆแบบนี้เลย เห็นไหม ผมใส่เคสเป็ดไปก็ดูสวยอีกแบบนะ แล้วก็ <coughs> สตาร์ทให้ดูอีกทีหนึ่งที่ค้างกันอยู่ก็คือในส่วนของเรือนไมล์ใช่ไหม นี่ดูเรือนไมล์ ป๊าบเข้าให้ เรือนไมล์เบิกของ RS มาใส่นะครับ เพื่อความสวยงาม อยากสุดมันต้องเบิกนะครับ ก็เบิกมาเลย จากธรรมดาที่เป็นแบบอนาล็อกทั่วๆไปเบิกของตัว RS มาใส่ ลองปิดให้ดูสิ มันใช้งานได้จริง <coughs> ใช้งานได้จริงนะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปอ่ะ มันขึ้นโชว์เลยนะ ลองเปิดให้ดูเห็นไหม ต่อระบบอะไรแบบให้ครบทุกอย่างเนี่ย โชว์ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันระยะที่สามารถขับได้มีโชว์เหมือนกันเห็นไหมเหมือนกับตัวท็อปเลย ตำแหน่งเกียร์มีให้นะครับ เวลาผมน่าจะยังไม่ได้ตั้งอะไรต่างๆ เลื่อน ใช้ได้ทิป A ทิป B เห็นไหม อัตราการเฉลี่ยใช้งานเนี่ยผมเหยียบคันเร่งให้ดู มา ขึ้นหมดนะ ต่อได้หมดเลย ต่อระบบได้หมดทุกอย่าง แล้วก็อันไหนที่ไม่มีมันก็จะตัดออกไปนะ อย่างเช่น ADAS อะไรพวกนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นในส่วนขององศาล้อนะครับ ในเรือนไมล์ตัวนี้มีนะ ผมลองดูว่ามันใช้ได้ไหม อ่ะให้ดูนะ เมื่อกี้สีฟ้านะ นี่เห็นไหม ล้อมันเอียงนะครับ เท่ากับใช้ได้นะครับ ต่อเซ็นเซอร์ครบทุกจุดนะครับ อันนี้เรือนไมล์ตัวนี้สามารถดูได้ว่าล้อเรามันตรงอยู่หรือเปล่า เพื่อในการออกตัวเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องหักล้อเลย เดี๋ยวผมกลับให้เป็นทางตรงนิดนึง หลายคนอาจจะงงนะ ตรงไอ้สีฟ้าที่เป็นล้อเห็นไหมด้านข้างอ่ะ ตอนนี้มันตรงอยู่เมื่อกี้ผมบิดไปทางซ้ายหรือขวานี่แหละ มันก็จะเป็นการเอียงนะครับ แล้วก็ ปรับการตั้งค่าต่างๆ อะไรสามารถทำได้นะครับ ในส่วนของเรือนไมล์ตัวนี้ สวยงามตอบโจทย์ เดี๋ยวผมลอง สตาร์ทให้ดูใหม่อีกที นี่เป็นไง UI MU-X นะครับ แบบ RS นะครับ จบจริงๆ สตาร์ทให้ดู นี่ครับ ขึ้นแบบนี้ สวยๆสำหรับเรือนไมล์ของ RS สุดดีครับ ผมทำเองก็ต้องสุด ไว้เป็นแนวทางแล้วกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ หน้าจอ <coughs> หน้าจอตัวนี้ใช้เป็นหน้าจอ Android RAM 4 ROM 64 นะครับ เป็นหน้าจอ Android พร้อมกล้องรอบคัน ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ ไม่อยากพูดเลย แบรนด์ของ Sirocco แล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Sirocco ก็จะเป็น RAM 4 ROM 64หน้าจอ 1080p นะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเหมือนกัน แล้วก็สามารถ อัดวิดีโอเห็นไหมจุดแดงๆตรงนี้คือการอัดวิดีโอของกล้องทั้ง 4 ตัว ก็คือกล้องด้านหน้าด้านหลังและด้านข้างอย่างละตัว สามารถอัดได้ เปิด Allow ให้ดูนิดนึงนี่กล้องรอบคันเปิดให้ดูนิดนึง เห็นไหมกล้องรอบคันจบแล้วนะครับ ปรับมุมมองได้ 3D 2D รูปรถ เห็นไหม เป็น MU X นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ยังเป็น MU X ตัวเก่าอยู่ โมเดลของตัวใหม่มันยังไม่มานะ ก็ใช้ของตัวเก่าไปก่อน เห็นไหมหมุนรถดูได้เลย ความชัดก็ตามที่เห็นเลยครับ ประเมินกันเอาเองได้เลยครับ แล้วก็สามารถดูที่ในส่วนของด้านข้างได้ ด้านขวาได้ ด้านหลังได้นะครับ ดูได้เลยตามถนัด กล้อง 360 องศาเนี่ยผมใช้ในรถส่วนตัวอยู่แล้ว ข้อดีก็คือแบบ ในกรณีแบบจอดฟุตบาทริมฟุตบาทพวกนี้มันจะเห็น นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถบันทึกวิดีโอและดูย้อนหลังได้ อย่างอันนี้ผมใส่ แฟลชไดรฟ์เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งมันสามารถบันทึกผ่าน แฟลชไดรฟ์ไม่ต้องไปใส่micro SD card อะไรให้มันวุ่นวายนะครับ ก็บันทึกวิดีโอผ่านแฟลชไดรฟ์ได้เลย แล้วก็พยายามหมั่นตรวจดูนะครับว่าวิดีโอที่เราบันทึกไปเนี่ยมัน เต็มหรือยัง ถ้าเต็มก็ลบง่ายๆเนี่ยอันนี้ ผม ติดกล้องแล้วก็ติดในส่วนของ USB แบบ ให้มันบันทึกวิดีโอไว้นะครับ จะลองดูนิดนึงว่ามันมีวิดีโอที่ ผมกดหยุดวิดีโอก่อน อันนี้ก็จะเป็นกล้องทั้ง4ตัวนั่นแหละที่ มันเป็นการฉายในแบบเรียลไทม์แล้วก็ถ้าเป็นการเล่นเห็นไหมอันนี้คือวิดีโอที่มีการอัดมานะครับ ลองเปิดให้ดูนะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยผมขับไปข้างนอกเอารถไปแต่ง เนี่ย บันทึกแบบนี้เลย4ตัว สามารถดูใช้เป็นหลักฐานได้เลยเลือกเฉพาะจุดก็ได้เฉพาะกล้องก็ได้ อันนี้กล้อง น่าจะเป็นกล้องหลังนะเนี่ย rear camera กล้องหลังก็มีเขียนอยู่ ดูได้เลยเลือกกล้องได้เลยแล้วก็เลื่อนวินาทีได้ด้วยนะ ใช้เป็นหลักฐานนะครับในกรณีเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับ ผมว่าตอบโจทย์นะครับผมจะกดบันทึกไว้เหมือนเดิมแล้วก็ หน้าจอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำอะไรได้อเนกประสงค์ อันนี้ใช่ไหม มีพาโนรามาด้านหน้าด้านหลัง มีส่วนของด้านข้างเทียบฟุตบาทเห็นไหม ล้อซ้ายขวาดูได้เลยลองเลี้ยวให้ดูนะ เห็นไหมล้อออกมาทางขวา อันนี้ผมหมุนพวงมาลัยไปทางขวาเพื่อดูได้ว่า ล้อรถเราเนี่ยมันใกล้ที่จะ โดนฟุตบาทหรือยังนะครับถ้าโดนก็จะได้เบรกทัน รวมถึงด้านหลังที่สามารถดูได้ด้วยเห็นไหม มันดูได้หมดอ่ะ มันก็ตอบโจทย์อ่ะไม่แปลกใจหรอกครับว่าทำไม หน้าจอ Android ถึงได้รับความนิยมเพราะว่าการใช้งานมันอเนกประสงค์นั่นเองแล้วก็สามารถดูแบบพวกอะไรอ่ะ YouTube เหรอ ผมลองกดให้ดู มันจะมีหน้าโฮมที่แบบ แล้วก็ไม่มันไม่ใช่หน้าจอที่ไก่กานะครับมันสามารถเล่น YouTube ดู Netflix อะไรต่างๆสามารถดูได้เข้าเล่นอะไรต่างๆได้เลยแล้วก็ที่สำคัญคือรวดเร็วไม่ได้ช้านะครับ ไม่ได้ช้าเปิดเมนูให้นิดนึง นี่ลักษณะแบบนี้เลยมี Netflix เห็นไหมมี AIS Play และที่สำคัญรองรับซิมอินเทอร์เน็ตด้วยนะ เห็นไหมมันดีอะไรขนาดนั้น มีซิมอินเทอร์เน็ตใส่ตรง ล็อกเดียวกับแฟลชไดรฟ์อะ นี่เดียวล็อกเดียวกับแฟลชไดรฟ์อะ นี่ช่องใส่อินเทอร์เน็ต ใส่ซิมที่มีอินเทอร์เน็ตไปปุ๊บ สามารถมีอินเทอร์เน็ตได้เลยนะ ก็จะเป็นรูป Wi-Fi เหมือนแท็บเล็ตอะครับ เครื่องหนึ่ง นะครับ แล้วก็ จริงๆ แทบจะไม่ต้องใช้ Apple CarPlay แล้วนะ เพราะว่าหน้าจอ Android เนี่ยมันก็ อเนกประสงค์สุดๆแหละ มันสามารถใช้ในส่วนของแอปGoogle Map ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ ใช้ YouTube แบบเหมือนเปิด2หน้าจอ เพื่อเปิดแผนที่ผมลองเปิดให้ดูนะ แยกหน้าจอให้ดูอันหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น มันต้องอย่างนี้ก่อน ไม่มีล่าสุดก็ ต้องไปฝึกการใช้งานกันนิดนึงนะ แต่ว่าผมมาชินแล้ว เนี่ย ผมก็จะเปิดเป็น2หน้าจอลักษณะแบบนี้ ฝั่งขวาก็จะเป็น YouTube แต่ว่านี้มันไม่ได้เชื่อมอินเทอร์เน็ตนะ ฝั่งขวาผมเป็น YouTube แล้วก็ฝั่งซ้ายผมไว้ดูในส่วนของ map สะดวกสบายนะ แต่ถ้าเน็ตเร็วคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับจะเน็ตจะมันจะช้าจะเร็วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของคุณนะครับ ก็ สามารถใช้ได้อเนกประสงค์สำหรับหน้าจอ Android ฝากไว้ด้วย แล้วก็เห็นไหม ที่จุดแดงๆตรงนี้คือการบันทึกวิดีโออยู่อย่างที่บอกเลยผ่านแฟลชไดรฟ์ต่างๆ แอร์เป็น manual อันนี้ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไร แล้วก็ ในส่วนของ ครอบเกียร์ นี่ ปกติมันจะเป็นสีดำด้าน ผมซื้อไอ้ตัวครอบ cover ตัวเนี้ย แบบลาย Kevlar มาใส่ เพราะว่าในส่วนของตัวท็อปมันเป็นสีดำเงาใช่ไหมล่ะ อันนี้ถ้าถอดออกมามันจะเป็นสีดำด้าน ใส่เข้าไปดูสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ บอกไว้ก่อนเลย เบิกมาใส่ได้เลย ซื้อจากแอปส้ม หรือ Lazada อะไรต่างๆ ซื้อมาใส่ได้เลยครับ แล้วก็ หมอนตรงนี้ มีการปรับเปลี่ยนใหม่ ก็หาดูรายละเอียดเอานะครับ ลักษณะประมาณนี้ รายละเอียดก็เยอะพอสมควรสำหรับคันนี้ นะครับ ปุ่มพุชสตาร์ท ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เอามาดูฝั่งขวา นิดนึง ปุ่มอะไรเต็มไปหมดเลย จะมีปุ่มในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ปุ่มในส่วนของเซ็นเซอร์ที่ติดไป อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ผมว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าหนึ่งเลยมีกล้องรอบคันอยู่แล้วนะครับ คันนี้ติดคันเร่งไฟฟ้าเป็นของ Alpha Tech ไปนะครับ ก็เป็นกล่องสีส้มๆ ตัวนี้เป็นตัว Spark 3 ใช้ระดับอยู่ที่ 30 ผมว่าถ้า เป็น MU-X 1.9 อ่ะ ผมว่าควรที่จะมีคันเร่งไฟฟ้า เพื่อการตอบสนองคันเร่งที่ดีขึ้นนะครับ คันนี้ก็ติดไปอย่างที่ผมบอกเลย ดูด้านหลังกันนิดนึง ว่ามีอะไรอีก ด้านหลังคงไม่มีอะไรมากมายแล้วมั้ง ก็ลักษณะประมาณนี้แหละ ทำได้เท่าที่จะทำได้นะครับ และคิดว่าน่าจะดีที่สุด สำหรับผมแล้วนะ <coughs> เดี๋ยวจุดไหนเพิ่มเติมก็ค่อยไปแต่งที่หลังเอา ตามความชอบเราล้วนๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบาะด้านหลัง หุ้มมันเนียนไหมเนียนไหม มืดนิดนึง อันนี้แถวกลาง เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ MU-X เป็นรถ7ที่นั่งนะครับ อเนกประสงค์7ที่นั่ง นี่แถว2 ด้านหน้านั่ง2คน แถว2นั่ง3คน และด้านหลัง นั่งอีก2คนรวมเป็น7ที่นั่งนะครับ แล้วถ้านั่งครบ7ที่นั่งจะเหลือพื้นที่ในเรื่องของการเก็บของสักประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปดู <coughs> จริงๆแล้วโอกาสที่มันจะนั่งครบ7คนนะมันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงอะเนาะแต่ก็อยากให้เห็นว่าพื้นที่ในเรื่องของการเก็บของมันก็จะได้ประมาณนี้ ไม่เยอะมากอาจจะประมาณสักกระเป๋าเดินทางสักประมาณ2ใบ นะครับ ที่เหลืออาจจะต้องวางในส่วนของตรงบริเวณตรงเท้านะครับ ถ้าในกรณีนั่ง ครบ7คนนะครับ พื้นที่ในสัมภาระก็จะเหลือน้อยลงไปตามลำดับ แล้วก็ในกรณีนั่งแถว1กับแถว2นะครับ ถ้าแถว3เนี่ยไม่มีคนนั่งนะ จุๆเลยครับ ในเรื่องพื้นที่ เก็บได้จุๆเลยนะครับ ลักษณะประมาณนี้หรือว่าถ้าคนหลังมีหน้าอีกคนนึงก็ ดึงเบาะมา ก็มีพื้นที่ในเรื่องของการเก็บของได้เยอะนะดึงเบาะมานิดนึง หนึ่งนะแป๊บนึงนะ อ่ะ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ซึ่งก็จะเก็บของในส่วนของฝั่งนี้ได้นะครับ ตามการใช้งาน ที่อเนกประสงค์ของท่านสามารถเลือกได้เลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปสรุปให้ฟัง อ่ะก่อนที่จะไปสรุปก็จะมีอีกออปชันหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ได้เลือกทำนั่นก็คือฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เนื่องจาก ลองประเมินดูแล้ว การใช้งาน ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น แล้วก็ ถามว่ามันสะดวกสบายไหมสะดวกสบาย แต่ ยังไม่คุ้มค่ากับเม็ดเงินที่ต้องเสียไปก็เลยเลือกที่จะไม่ติด แล้วก็ <coughs> มองในเรื่องของการใช้งานอนาคต เป็นโช้คแบบนี้มันง่าย มันไม่ได้หนักอะไรเลย เปิดอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้ครั้งหนึ่งได้มั้งติดฝาท้ายก็คง มันมีโอกาสที่จะพังอะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าครับ ไม่ว่าจะปี2ปี3ปีถ้าไม่ได้ออกจากโรงงานนะครับ มันมีโอกาสที่จะพัง อันนี้ก็เลือกที่จะไม่ติดเลยแมนนวลง่ายๆ ปิดปุงปังปุงปังทนโช้คถ้าพังก็เปลี่ยน หลักพันได้มั้งถ้าเป็นฝาท้ายไฟฟ้าก็หลักหมื่นนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมใส่ใจรายละเอียดก็คือในส่วนของไฟ ห้องโดยสารนะครับผมเปลี่ยนหลอด เป็นสีขาวให้หมด จากเหลืองนะครับผมเปลี่ยนเป็นไฟสีขาวเลยเห็นไหม ลักษณะแบบนี้ เพื่อความสวยงามนี่ให้ดูเบาะ พอเปิดมาลักษณะประมาณนี้เลยครับ สวยๆเลยนะครับ ปิด ปิดปิดปิดให้ดู นี่ ก็จบไปแล้ว เป็นที่เรียบร้อยสำหรับการรีวิว MU X Active คันนี้ ของแต่งร่วม 200,000 สวยๆเลยได้ออกมาแบบนี้เลยก็มีความคล้ายคลึงกับตัว RS ชอบไม่ชอบพิจารณากันเอาเองนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่บ้านผม ผมก็เลยแต่งออกมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงด้วยความที่ผมเป็นเซลล์ด้วย แล้วก็มีลู่ทางในการติดต่อนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหาของได้รวดเร็วแต่ละลูกค้าอยากแต่งแบบนี้ ใช้เวลาแต่งก็ประมาณ 10 วัน คิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับ กับของแต่งร่วมๆ200,000 ถ้าทำเป็นโปรออกรถเนี่ย <coughs> คันเนี่ยใช้เงินเริ่มต้นอยู่ที่โอ้เยอะ270,000ได้มั้งประมาณเนี้ย270,000รวมแต่งทุกอย่างแล้วนะครับผ่อนเริ่มต้น 16,100 กว่าบาท 100 200 ประมาณเนี้ยก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลย ในส่วนของ MU X Active แต่ถ้าแบบอยากได้ตัว Elegant ก็ประเมินเอาได้เลยนะว่าอันไหนคุ้มกว่ากัน แล้วก็ความชอบของงบประมาณเป็นหลัก ที่เลือก Active ก็อย่างที่บอกว่าค่างวดมันต่ำแล้วก็อยากได้ออปชันตัวไหนก็แต่งเอาแค่นั้นเอง ผมก็เลยเลือก Active และอีกอย่างหนึ่งคือ อยากแต่งไว้ให้เป็นแนวทาง ให้ลูกค้าได้รับชมด้วยว่า พอแต่งออกมาแล้วลักษณะเป็นลักษณะแบบไหน แค่นั้นเอง อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผมไมเคิลอีซูซุเนี่ย ผมอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี เป็นเซลล์อีซูซุแต่ของแต่งใครอยากแต่งอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถโทรหาผมได้นะครับ หรือว่าออกรถพร้อมแต่งให้ผมไปส่งต่างจังหวัดก็สามารถทำได้นะครับ เบอร์ติดต่อผม 0615463646 ไมเคิลอีซูซุก่อนจากกันไปฝากกดติดตาม ช่องไมเคิลอีซูซุไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวมีรถสวยๆ สุดๆ มารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ